สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ เคยไหมคะไอ้ความรู้สึกแปลกๆ แบบ เอ๊ะ ภาพตรงหน้าเราเนี่ย หรือเหตุการณ์ที่เราเจออยู่ตอนนี้ ทำไมมันคุ้นจังเลย เหมือนเคยเห็น เหมือนเคยเกิดมาแล้วเป๊ะๆ ทั้งๆที่เราก็เอ่อค่อนข้างมั่นใจนะว่านี่มันครั้งแรกแท้ๆเลย ความรู้สึกแบบนี้แหละค่ะที่เขาเรียกว่าเดจาวู วันนี้เราจะมาคุยกันค่ะว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็รวบรวมมาจากหลาย ๆ ที่เลยค่ะ บน YouTube ที่เขาพูดถึงเรื่องเดจาวูกัน อย่าง Bravery Podcast Mix Pawintara เอ่อไทยรัฐออนไลน์ก็มี แล้วก็ Grandmaster ที วี กับ Point of View ด้วยค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะลองคลี่คลายดูค่ะว่าไอ้ปรากฏการณ์นี้เนี่ยมันเป็นแค่สมองเราทำงานเพี้ยนไปนิดหน่อย หรือว่าจริง ๆ แล้วมันมีความหมายอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่หรือเปล่า อืม มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่คำก่อนเลยนะคะคำว่าเดจาวูเนี่ยมาจากภาษาฝรั่งเศสเลยค่ะ เดจาวูแปลตรงๆก็คือเคยเห็นแล้ว คนที่เริ่มใช้คำนี้จริง ๆ จังๆ ก็คือคุณเอมิลโบรัก เป็นนักปรัชญาฝรั่งเศส ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก นู่นแน่ค่ะ เขาเล่าว่าตัวเขาเองนี่แหละค่ะ ที่เจอประสบการณ์นี้ ตอนนั่งอยู่ในร้านกาแฟที่ปารีส แล้วจู่ๆก็รู้สึกแบบว่า คุ้นเคยกับทุกอย่างรอบตัวมากๆ อย่างบอกไม่ถูก ทั้งที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลย จนเป็นแรงบันดาลใจให้เขาเริ่มบันทึกแล้วก็หาคำมาเรียกมัน ซึ่งก็น่าจะมีหลายคนนะคะ ที่เคยรู้สึกคล้ายๆ คุณโบรักเนาะ
ใช่เลยครับ พอเริ่มมีชื่อเรียกปุ๊บเนี่ย นักจิตวิทยายุคหลังๆ ก็ให้ความสนใจกันใหญ่เลย ถ้าพูดถึงทฤษฎีแรก ๆ เลยนะครับ ที่พยายามอธิบายก็ต้องยกให้คุณเฮอร์มันสโนเป็นนักจิตวิทยาชาวดัช เขาคิดว่าเดจาวูเนี่ยมันเกิดจากเอ่อความทรงจำของเราเองนี่แหละครับ ที่มันซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึก
อ๋อ ความจำที่ซ่อนอยู่เหรอคะ
ครับ แล้วพอมีอะไรบางอย่างในปัจจุบัน เช่น อาจจะเป็นกลิ่นหรือภาพแวบๆอะไรเงี้ย ไปสะกิดความจำเก่า อันนั้นที่เราลืมไปแล้วขึ้นมา สมองมันก็เลยเกิดความรู้สึกคุ้นเคยขึ้นมา โดยที่ระบุไม่ได้ว่ามาจากไหน เหมือนเอ่อเราอาจจะเคยเห็นฉากคล้ายๆ กันในหนังที่ดูนานแล้ว แล้วก็ลืมไปแล้ว อะไรทำนองนั้นนะครับ
อ๋อ ฟังดูเหมือนเป็นการเชื่อมโยงความทรงจำที่เราอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ อืม ก็น่าสนใจค่ะ แต่ก็เหมือนจะมีอีกแนวคิดหนึ่งที่มองไปไกลกว่านั้นอีกใช่ไหมคะ ของคุณคาร์ลยุง
ใช่ครับ คาร์ลยุงนี่จะไปอีกแนวเลย เขาเสนอแนวคิดที่เรียกว่าจิตสำนึกร่วมหรือ collective unconscious คือเขาเชื่อว่าเดจาวูเนี่ยอาจจะเป็นความทรงจำที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษเลยนะครับ ผ่านทางสายเลือดมาเลย
โห ผ่านทางสายเลือดเลยเหรอคะ
ครับ ทำให้เรารู้สึกผูกพันหรือคุ้นเคยกับบางสถานที่ หรือวัฒนธรรมโบราณที่เราไม่เคยไปไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลยก็เป็นได้ ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจมากๆในเชิงปรัชญานะครับ แต่ก็ต้องย้ำนิดหนึ่งว่าไอแนวคิดเรื่องการถ่ายทอดความจำผ่านพันธุกรรมแบบนี้เนี่ยทางวิทยาศาสตร์ปัจจุบัน ยังไม่มีหลักฐานมายืนยันชัดเจนนะครับ
โอเคค่ะ ก็นับเป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ ในยุคแรก ๆ นะคะ แล้วพอมาถึงยุคปัจจุบันล่ะคะ ที่วิทยาศาสตร์ก้าวหน้าขึ้น มีเครื่องมือส่องเข้าไปดูการทำงานของสมองได้เลยเนี่ย เขาเจออะไรบ้างคะ เหมือนจะมีทฤษฎีของคุณแอนคลีรีที่ดัง ๆ อยู่ใช่ไหมคะ
ครับ คุณแอนเคลรี่เนี่ยเสนอแนวคิดที่เรียกว่า ความคุ้นเคยที่ไม่สมบูรณ์ หรือ familiarity without recall ซึ่งตอนนี้ก็มีงานวิจัยรองรับค่อนข้างเยอะเลยครับ หัวใจสำคัญของทฤษฎีนี้ก็คือ สมองส่วนที่ทำหน้าที่รับรู้ความคล้ายเนี่ยมันทำงานครับ มันจับได้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยคล้ายกับอะไรบางอย่างในความทรงจำเรา
อ๋อ คือรู้ว่าคล้าย
ดันทำงานไม่สมบูรณ์หรือทำงานช้าไปนิดหนึ่ง ผลก็คือเราเลยเกิดแค่ความรู้สึกคุ้นลอยๆ ขึ้นมาโดยที่บอกไม่ได้ว่าคุ้นกับอะไร เหมือนสมองส่วนหนึ่งบอกว่า เอ๊ะ คุ้นๆ แต่อีกส่วนหาคำตอบไม่เจออะไรแบบนั้นครับ
โห น่าสนใจมากเลยค่ะ แสดงว่ามันเป็นเหมือนความผิดพลาดนิดๆหน่อยๆ ของการดึงข้อมูล หรือการระบุที่มาของความจำนั่นเอง แล้วนอกจากเรื่องการระบุที่มาผิดพลาดแบบนี้แล้ว ยังมีมุมมองทางวิทยาศาสตร์อื่นๆ อีกไหมคะว่าสมองเราอาจจะสะดุดจนเกิดเดจาวูได้ยังไงอีกบ้าง
มีอีกหลายแนวทางเลยครับ ที่มองกลไกต่างกันไปเล็กน้อย บางทฤษฎีก็มองไปที่เรื่องของจังหวะเวลาในการประมวลผลข้อมูลครับ อย่างเช่น สมองส่วนหนึ่งอาจจะรับรู้ข้อมูลไปแล้ว เร็วกว่าอีกส่วนหนึ่ง แค่เสี้ยววินาทีจริง ๆ นะครับ มันเลยทำให้เรารู้สึกเหมือนเห็นภาพซ้ำหรือได้ยินเสียงสะท้อนในหัว อันนี้เรียกว่า dual processing
อ๋อ เหมือนสัญญาณมันเหลื่อมกันนิดหน่อย
ประมาณนั้นครับ หรือบางทีอาจจะเกี่ยวกับเรื่องสมาธิของเราเองก็ได้นะครับ คือตอนแรกเรารับรู้ไปแวบหนึ่ง แบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้จดจ่อ พอกลับมามองอีกที ตั้งใจมอง คราวนี้สมองเลยรู้สึกว่า เอ๊ะ เหมือนเคยเห็นแล้วนะ อันนี้ก็เป็นทฤษฎี attentional
อือฮึ
แล้วก็มีแนวทางอื่นๆอีกครับ ที่ชี้ไปที่การทำงานผิดพลาดเล็ก ๆ น้อยๆ ชั่วคราวในวงจรประสาทเลย โดยเฉพาะบริเวณสมองส่วนขมับ หรือ temporal lobe ซึ่งส่วนนี้สำคัญมากๆ กับเรื่องความจำ การรู้จำอะไรพวกนี้ครับ
สมองส่วนขมับหรือ temporal lobe นี่เอง
ใช่ครับ ตรงนี้มันเป็นศูนย์รวมโครงสร้างสำคัญสำคัญเลยนะ ทั้งฮิปโปแคมปัสที่จัดการความจำใหม่ๆ อะมิกดาลาที่เชื่อมโยงอารมณ์เข้ากับความจำ แล้วก็ rhinocortex ที่ช่วยประเมินความคุ้นเคยต่างๆ มีข้อสังเกตที่น่าสนใจมากๆเลยคือ ผู้ป่วยโรคลมชักชนิดที่เกิดในสมองส่วนขมับนี่แหละครับ หรือ temporal lobe epilepsy เนี่ยเขามักจะรายงานว่าเกิดเดจาวูก่อนที่จะมีอาการชัก ซึ่งอันนี้เป็นหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ ว่ามันเชื่อมโยงกัน
อ๋อเหรอคะ
ครับ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของสารสื่อประสาทอย่างโดปามีน เข้ามาเกี่ยวข้องกับการปรับสัญญาณในบริเวณนี้ด้วยครับ
แล้วแบบนี้ใครมีโอกาสเจอเดจาวูบ่อยกว่ากันคะ มันเกี่ยวกับลักษณะการทำงานของสมองของแต่ละคนหรือเปล่าคะ
เอ่อส่วนใหญ่มักจะพบในคนอายุน้อยครับ วัยรุ่นวัยหนุ่มสาวนี่แหละครับ
อ้าวเหรอคะ นึกว่าจะเจอในผู้ใหญ่ซะอีก
อาจจะเป็นเพราะว่าสมองของคนอายุน้อยเนี่ย มันยังประมวลผลข้อมูลต่างๆ ได้รวดเร็วมากๆนะครับ ก็เลยอาจจะมีโอกาสเกิดการเหลื่อมกัน หรือผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆแบบนี้ได้ง่ายกว่า แล้วก็รวมถึงคนที่เอ่ออยู่ในภาวะเหนื่อยล้า เครียด หรือว่าอดนอนพักผ่อนไม่พอ พวกนี้ก็ส่งผลให้ระบบประมวลผลของสมองทำงานได้ไม่เต็มที่เหมือนกันครับ ก็มีโอกาสเจอเดจาวูได้บ่อยขึ้น
ฟังดูแล้วความรู้สึกนี้มันก็แพร่หลายมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย ขนาดไปโผล่ในวัฒนธรรมสมัยนิยมบ่อยๆ ด้วย อย่างในหนัง The Matrix ใช่ไหมคะ ที่มีฉากแมวเดินผ่านซ้ำสองครั้ง แล้วตัวละครก็บอกว่าเดจาวูเป็นสัญญาณบอกว่าระบบมันมีอะไรผิดพลาด
ใช่ครับครับ อันนั้นเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยในหนัง นอกจากในหนังแล้วเนี่ยก็ยังมีความเชื่ออื่น ๆ ที่พยายามจะอธิบายปรากฏการณ์นี้ในมุมที่ต่างออกไปอีกนะครับ เช่น บางคนก็เชื่อว่าเป็นเรื่องของอดีตชาติ หรือบางทีอาจจะเป็นการหยั่งรู้อนาคตไปเลยก็มี
อ๋อ แนวความเชื่อก็มีเหมือนกัน
ครับ แล้วก็ยังมีปรากฏการณ์ที่คล้าย ๆ แต่ตรงกันข้ามกันด้วยนะครับ เรียกว่าจาเมลวู
จาเมลวู
ครับจาเมวูนี่คือเจอสิ่งที่คุ้นเคยมาก ๆ ปกติเจอทุกวัน แต่กลับรู้สึกว่ามันแปลกใหม่ ไม่คุ้นเคยเอาซะเลย สังงั้นไป
ฮ่าฮ่าฮ่าสมองเรานี่ก็แปลกดีนะคะ พลาดได้ทั้งจำไม่ได้ ทั้งรู้สึกไม่คุ้น
ใช่ครับ แสดงว่าระบบตรวจสอบความจริง ความคุ้นเคยของเรา มันก็มีผิดพลาดได้ทั้งสองทางเลย แล้วก็ยังมีแนวคิดเชิงปรัชญาไปเลยก็มีครับ อย่างสมมุติฐานโลกจำลองหรือ simulation hypothesis ที่มองว่าเดจาวูเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนบั๊กเล็ก ๆ ในระบบจำลองที่เราอาจจะอาศัยอยู่ก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ
แล้วจากการสำรวจของเราวันนี้เนี่ยเดจาวูก็ยังคงเป็นปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งมากๆเลยนะคะ ถึงเราจะเจอกันได้บ่อยๆ แต่เบื้องหลังกลไกของมันนี่ซับซ้อนจริง ๆ ซึ่งวิทยาศาสตร์ปัจจุบันก็ดูจะให้น้ำหนักไปที่การทำงานของระบบความจำระบบประสาทที่อาจจะมีสะดุดหรือผิดพลาดเล็ก ๆ น้อยๆ เกิดขึ้นได้เป็นครั้งคราว ไม่ได้อันตรายอะไร แต่ไอความรู้สึกตอนที่เจอมันเนี่ยมันก็ยังชวนให้เราทึ่งได้อยู่ดีนะคะ
ถูกต้องเลยครับ คือแม้ว่าเราจะพยายามหาคำอธิบายลงลึกไปถึงระดับเซลล์ประสาทหรือวงจรในสมองนะครับ แต่ตัวประสบการณ์เดจาวูเองเนี่ย มันก็ยังคงกระตุ้นคำถามที่สำคัญมาก ๆ เกี่ยวกับธรรมชาติของการรับรู้ตัวเราเอง ความทรงจำของเรา แล้วก็ความเป็นจริงที่เราสัมผัสอยู่ ลองคิดตามดูเล่น ๆ ก็ได้นะครับว่า ถึงมันจะเป็นแค่กลไกที่ผิดพลาดเล็กน้อยของสมองอย่างที่ว่าเนี่ย แต่การที่สมองสามารถสร้างความรู้สึกว่าเคยประสบมาแล้ว ทั้งๆที่มันไม่เคยเกิดขึ้นจริงเนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับเอ่อความเปราะบาง หรือบางทีอาจจะเป็นความยืดหยุ่นของการรับรู้เวลาและตัวตนของเรากันแน่
อืม น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ
บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่สัญญาณรบกวนธรรมดาธรรมดาก็ได้นะครับ แต่อาจจะเป็นเหมือนประตูเล็กๆ ที่เปิดให้เราได้ทำความเข้าใจธรรมชาติของจิตสำนึก หรือความทรงจำในระดับที่ลึกซึ้งกว่าเดิมก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะครับ